สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน กำลังสิเฮ็ดกับข้าวห่อข้าวไปกินที่ทำงานจ้ะพี่น้อง เมนู เมนูหลักของข่อยคือ ขัวไข่จ้ะขัวไข่ <coughs> หัวคันคอ ขัวไข่ห่อข้าวไปกินมื้อนี้ มันง่ายดีอ่ะ เออ คือว่าทำแป๊บเดียวก็แล้วนะพี่น้อง มันบ่ต้องเสียเวลาอิหยังมากมาย แบบคือว่ามีเวลา มีเวลาแค่ ห้านาทีก็สามารถห่อข้าวไปกินได้นะพี่น้อง เออ สามหน่วย ตอนนี้มันบ่รู้สึกหิวเลยแต่ว่าถ้าเวลาไปเฮ็ดงานบัดนี้เวลาเบรกหิว อืม บางมื้อก็กินบางมื้อก็บ่กินจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้มีเวลาว่างคือว่า ตื่นไวว่าซั่นเถาะมันมีเวลาว่างที่จะเฮ็ดกับข้าวไปก็เลยอยากห่อห่อข้าวไปกินพร้อม ใส่รสดีจ้ะ บ่ใส่น้ำปลา น้ำปลากลิ่นมันแรง ใส่แต่รสดีพอ ขาดไม่ได้ผงนัว อาจจะซื้อมาสองห่อสิหมดเหรอ <coughs> โอ้ยคันคอพี่น้อง อาการเป็นไข้กำเริบมาอีกแล้ว สองมื้อมานี่ ว่าเฮ็ดงานน้ำมูกไหลเบิดมื้อเบิดเว็นจ้ะ น้ำมูกไหลแล้วก็ไอ ตายตายตาย มันเป็นโควิดสิมาเยือนข่อยอีกแล้วบ่ พี่น้อง แล้วแล้วง่ายบ่ เอ้ยลืมใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลก่อน มักกินหวานจ้ะ ข้อยเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวมักใส่น้ำตาล บ่หวานก็บ่แซ่บนะพี่น้อง สงสัยสิเป็นโรคเบาหวานน่ะแนมเบิ่งทรง ขัวไข่ขัวไข่ อาหารยอดฮิตของข้อยนะคะ คือคั่วไข่ เนี่ยมาเห็น ใส่น้ำมันกันน้อยหนึ่งเดี๋ยวมันสิติดหม้อ ข้อยใส่ผงชูรสหรือบ่ฮะ เมื่อกี้นี่ข้อยลืมข้าตะเบากับหมู่เจ้า เออใส่แล้วได้เนาะ ลืมจ้ะ เอ้าข้อยเอ็น ใส่เอ็นมองผิดข้าวเหนียว หนึ่งเมื่อตะแล้วข้าวเย็น เหลื่อมตา หาตลับก่อน เอาไปหมดเลย ฟางอยู่บ่เนี่ย โอ้ย ไม่เหมาะไม่เหมาะ ข้อยมักกินขัวไข่จ้ะพี่น้องข้อยบ่ค่อยมักกินทอดเด้ ทอดบ่ค่อยมักแล้วก็ต้มก็บ่ค่อยมัก อืมมักกินขัว บ่มีผักชีใส่จ้ะ แพงโพดผักชีก็ได้ หกสิบบาทได้อยู่ประมาณสองเส้นอืมแพงโพดเสียดายเงิน ขัวใส่ต้นหอมก็แซ่บคือเก่า มื้อแลงสิ ขัวไอ้นี่ ขัวเครื่องในไก่ มื้อแลงสิขัวเครื่องในไก่ถ้าบ่ขี้คร้านอืม สองจุดสี่หนึ่งพี่น้อง โอ้ยหมู่เจ้าบ่เห็นดอก มันเหลื่อมตา สองจุดสี่หนึ่งก็ หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบบาทพี่น้อง เครื่องในไก่มีมีแตะกึนเนี่ยจ้ะนี่มีแตะกึนมีแต่ไต แปดสิบบาทซ้ำนี่ล่ะจักกิโล ถึงกิโลบ่นี่ โลหนึ่ง ฝรั่งก็กินไตไก่ได้จ้ะพี่น้องเออ ข้อยเห็นเขาเจ้าซื้ออยู่แต่ว่าผัวข้อยบ่กิน ฝรั่งบางคนกิน อันผัวข้อยนี่บ่กินซื่อๆบ่เคยเห็นพร้อมอืม เพราะแต่เห็นวังข้อยซื้อมานี่ล่ะ แล้วแล้ว ห่อใส่ๆเนาะบัดนี้เนาะ ถุงก็บ่มี นี่ หอมจนจามผัวก็ได้ กลิ่นหอมเตะดังเพิ่นจนจาม ใส่ถุง บางถุงก็ใหญ่เพอเวอร์อยู่ บ่รู้ว่าถุงมันเก็บความร้อนได้บ่ บ่จักคือกัน ใส่โลด เดี๋ยวใส่ในข้าวมันสิแฉะอืม สิแยกใส่อัน สิแยกใส่อีกอันนึงกะ บ่อยากถือหลายอันนะพี่น้อง ขั้นน่ะ มักเฮ็ดแบบง่ายๆ หม้อลวก หม้อลวกถุง สมัยขัวไข่อยู่บ้านเนาะใส่น้ำพร้อมเด้ ใส่น้ำมันหลายๆมันจังหลายขึ้นอืม แล้วแล้วพี่น้อง ขัวไข่ข่อย นี่คืออาหารกลางวันนะคะ ปรับกล้องใหม่ก่อน กล้องที่เป็นเอียงๆขออภัยด้วยค่ะกล้องสั่น ที่ปรับกล้องใหม่ค่อยฝ่าวพี่น้อง ก็ฝ่าวเฮ็ดเพราะว่ามันก็สิได้เวลาไปทำงานแล้ว แล้วละจ้ะง่ายบ่ ขัวไข่ <laughs> กับข้าวเหนียว บ่ได้ซิมพร้อมเด้ว่ารสชาติเป็นแบบใด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ค่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะไปเฮ็ดงานก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ